สวัสดีครับ ทำยังไงถึงให้น้องๆอายุ 18 ปีเหล่านี้ชื่นชมเราขนาดนี้อะไรฮะ
ก็เล่นคุณไสยมนต์ดำ
<laughs> ถึงว่านะครับหลงรักหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้นะครับผมโอ้โหสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ
ไม่ได้เจอนานมากนะฮะเจอนะครับผมโอ้โหครั้งล่าสุดน่าจะนานนานนานจนจำไม่ได้
ครับผม ใช่
ครับผม <laughs>
อย่าไปรื้อฟื้นมาเลยเอาปัจจุบันดีกว่า
เอาล่ะนะครับผมวันนี้ได้มาเจอกับน้องนะฮะเป็นไงบ้างครับสาวๆครับ ชื่นหัวอกหัวใจมีคน่แอบเป็นลมไปนะครับผมนะฮะแต่ไม่ให้แสดงตัวนะครับผมเพราะว่ายังฝืนอยู่เพราะว่าเสียงเพลงมันอินไงในหูไง
ใช ใช่ใช่ ใช่
นะครับผมนะตอนนี้ที่อยู่นี่คือกายหยาบนะฮะวิญญาณหลุดไปแล้วนะครับ
ล้างจริงล้างจริง
<laughs> อ่ะโอเคนะครับวันนี้สนุกสนานนะฮะแล้วก็วันนี้ได้มานะครับผมได้เป็นเกียรติมากๆนะฮะได้มาฉลองครั้งนี้24
ครับ
สาขานะครับผมสวัสดีสาวๆอีกหนึ่งครั้งนะฮะชื่นใจ
ผมสวัสดีนะครับ วัยรุ่นทั้งหลายในงานนี้ด้วยนะครับ วัยรุ่นทั้งหลายเหมือนงานวัดไง สวัสดีแม่ทุนหัวทุกท่านเลยนะครับ
ครับผมแนะนำตัวมีน้องๆบางคนแบบว่าอยากรู้จักใหม่
อ๋อใครยังไม่รู้จักไรอัลกาจบัณฑิตครับผมนะฮะ ครับผมลองไรอัลกาจบัณฑิตลอง search ดูได้ก่อนนะฮะถ้าไม่ชอบว่ากันใหม่ที
Search ที่ไหนก็ได้นะครับผมนะแต่อย่าไป search นะครับผมนะฮะในหนังสืออันนี้นะฮะนะครับหนังสือการ์ตูนไม่มีนะครับแม่นะฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีนะครับผมเอาล่ะนะครับผมเป็นอีกหนึ่งท่านนะอีกหนึ่งคนนะครับผมที่ร้องเพลงเพราะมากนะที่ติดตามมานานแล้วด้วยนะฮะแล้วก็นะครับแฟนๆเยอะมากทำงานก็หนักร้องเพลงก็เยอะนะครับต้องเอาใจสาวๆอีกนะครับผมนะฮะวันนี้มาขนาดนี้แล้ว
ขอบคุณครับ
หล่อดูดีขนาดนี้นะครับผมทำงานหนักดูแลตัวเองยังไงบ้าง
คือถ้าเกิดว่าดูแลด้วยการกินการนอนเงี้ยมันไม่พออยู่แล้ว
ใช่
ต้องมีตัวช่วยเสริม
ครับผม
นะฮะ อย่างเช่น
นี่
Infinity ไง
ถูกต้องเพราะว่า Infinity เขามีทรีทเมนต์ดีๆให้สำหรับทุกท่านนั้นได้นะฮะชื่นหัวอกหัวใจกันใครเหนื่อยใครท้อใครไม่ไหวใครรู้สึกนะครับผมนะฮะเดินต่อไม่ได้ ทำไมมันคนละทางกัน
เดินต่อไม่ได้เดินมาที่คลินิกเรา
ให้เดินมาที่คลินิกนี้นะครับผมนะฮะเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นดีๆเดือนละหนึ่ง อะไรนะฮะ ได้เสมอนะครับผม
อะไรไม่ได้ต้องฟรีไว้ก่อน
ใช่นะครับที่สำคัญนะครับผมเขามี นึกไว้แล้วใช่ไหมครับ บันทึกไว้แล้วใช่ไหมครับ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นการบันทึก record นะฮะผ่านทางวิดีโอด้วยนะครับทางสายตาด้วยบันทึกแบบ manual นะแม่เนาะนะครับเอาละนะครับผมก็จะมีทรีทเมนต์เดือนละ1ครั้งสามารถมาดูแลตัวเองได้นะครับผมทำงาน30วันขอวันเดียวนอนสบายๆให้เขาได้นวดหน้านวดตาให้เขาได้ผักวิตามินหน่อย
ครับ ได้เลย ใช่ หน้าผ่องเลยเหมือนผู้จัดการหนูก็เหมือนกันผู้จัดการหนูก็ทำ
ทางด้านนี้นะครับโอ้
นะฮะ ใช่
โหไม่ได้เจอนานสาวขึ้นเยอะเลย นะครับ แต่ก่อนไม่ใช่แบบนี้นะฮะ
ไม่ใช่คนเดินคนดาวนะ ไอโบไอโบ
อ่ะโอเคนะครับผมไม่ได้เจอนานนะมาดูสาวขึ้นขนาดนี้เพราะว่า Infinity หรือเปล่า
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้คือเรื่องหน้านะครับผมก็จะเป็นที่จริงๆเราเป็นตัวเพิ่มเราทาครีมทุกวันอยู่แล้ว
ครับ ใช่
นะครับเราก็ต้องมีตัวช่วยตัวช่วยเพราะเราแต่งหน้าทุกวัน
เป็นคนที่ไหนอะ ตัวช่วยอะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้ว่าจะเก็บสำเนียงอยู่
ครับผม
นะครับผม เดี๋ยวกลับไปไม่ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวก็กลับไปไม่ได้แล้วอ่ะโอเคนะครับ ก็มันสามารถช่วยให้เรานั้นดู